วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา
แต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน แล้วลืมคุณ ลืมพวงมาลายหอมกลุ่นที่คุณคล้องคอผมรอ ใจปลื้ม
ไม่ได้ โตมันบอกว่ามันไปงานนู้นก่อนไปส่งลูกอะไรรับ
ยายเรามานั่งตรงนี้นะเอาไว้หรอ
อ่าวิดีโอ
เนี่ยเรามีช่างภาพประจำมาอย่างนี้สบายเลยนะ สบายเลยพี่นะ
วิดีโอนะ
เออมีประโยชน์ อร่อยเนี่ย ก็จะมากินผลไม้กันเยอะ
เกิดแต่คุณทูลหัว น้องเจ็บตัวพี่มีข้าวกำลัง ที่รักแก้วตาสัญญาจะไม่เหินห่าง น้องเด็ดทางจะไม่ขอห่างคนรา รา ถึงให้หัวใจพี่จอก อกหักเพราะรักลวงหลอกพี่กลัวหาหมอมาดามถ้าหากว่าดอกอีกที คราวนี้ก็คงต้องหามพวกหมอช่วยกันน้ำด้วยตูที่ไม่ยกเป็นแน่แท้
ครับ ใคร เพราะคนที่มาถึงชาติเกิดใคร อยากคิดอยากคิดให้ไกล หัวใจมันสั่งให้โทร ฝากคิดถึงและความห่วงใยของใจคนเหงา มันมากกว่านับดวงดาวคุณไม่เหงาเธอน่าจะรู้
เออไอเด่นมันใช้แววเลย ไอไอเบิ้มไม่เท่าไหร่ ใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง เธอที่ความ ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน ก็ยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้พ้นหนทางไปฝัน
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอให้ลุงดำแข็งแรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับ
ให้รวยขึ้นด้วย
ไม่มีอะไรให้เป่าอ่ะ
ครั้งหน้าเรา ลุงดำอยากเป่าอะไรอ่ะ บรรลัยอ่ะ บรรลัยแหละ เป่าหูแม่ไม้เนี่ยนะตายดิก่อน
มีป่ะเนี่ย
ฮะ
มีหมูไม่ไหม้ด้วยเหรอ
ขอให้ลุงดำแข็งแรงนะคะคนหน้าเราว่าจะย้ายไปจากที่บ้านลุงดำ
ได้ได้
ที่เพชรบุรี
ก็ตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้มาร้านนี้ก่อน
ตอนนี้มาร้านนี้ก่อน
ก็ยินดี
เออเกษียณด้วยนี่นะ
ไม่ได้เกษียณครับ
อ๋อยังไม่เกษียณ
มันมันเกินมาสามวัน ก็จะดีใจมากแล้วก็คงได้เจอหน้ากันทุกปีทุกปีทุกปีนะครับถ้าใครไม่อยู่ได้ก็คือนะครับ ถ้าอยู่คงมากันนะครับถ้าผมว่าง
ก็
จะผ่าน แต่ตอนนี้คือเข้าไปผ่าน
มีแผนที่จะแต่คนที่ยังไม่เกษียณอย่างที่อ้วนบอกนะครับก็ยังลุ้นกันว่าปีหน้าจะเป็นยังไงก็นั่งรอใกล้ๆตุลาฤดูโยกย้ายนะครับก็จะเป็นอย่างนั้น แต่พอเราอายุขึ้นเลขห้าแล้ว นะครับข้าราชการก็เริ่มจะมีคำถามขึ้นมาอีกแล้วไอ้เรื่องขั้นเงินเดือนเรื่องอะไรก็จะพูดน้อยลงแต่จะถามว่าเหลืออีกกี่ปี ที่เราจะต้องเกษียณอายุราชการ นะครับ แล้วก็ อย่างที่อ้วนบอกนะครับว่าปีหน้าก็คงมีหลายคนนะครับเพราะว่ารุ่นเราส่วนใหญ่ก็จะเกิดกันศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับก็จะประมาณนี้ที่ ถือว่าได้ทำงานตามตามมากับระบบราชการใช้ชีวิตนะครับ ในการช่วยเหลือ ระบบงานช่วยเหลือประเทศชาติมาทั้งชีวิต นะครับเพื่อให้ เพื่อนเราที่จะจะเกษียณไปนะครับ เราก็เลยจัดงานอันนี้ขึ้นมาเพื่อ แสดงความยินดีก็ได้นะครับว่าได้พ้นจากภาระห่วงไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตไม่เป็นลุงนะครับแต่ใช้ชีวิตอย่างอิสระไม่ต้องตื่นตีสี่ตีห้าเพื่อจะไปลงแถวไม่ต้องตื่นตีสี่ตีห้าเพื่อจะไปรับฟังคำสั่งใครอีกแล้ว นะครับรับคำสั่งภรรยาที่บ้านก็พอแล้ว นะครับก็นี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับ
ภาคภูมิใจ แล้วก็ ดีใจทุกครั้ง
แก่มันภูมิใจเหรอ
เฮ้ยมันต้องใช้เวลานะแก่เนี่ย ใช่ไหม
ใช้เวลาถึงหกสิบปี
บางคนยังไม่แก่เลย
เพื่อนแก่นี่ภูมิใจ
มีพี่ ชาติชายนะครับแล้วก็มีพวกเราเนี่ยเพื่อที่ได้พยายามที่จะสรรหาสิ่งต่างๆมาเพื่อที่จะมา ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ มอบของบางสิ่งบางอย่างให้กับ ทั้งจริงๆทั้งสามท่านนะครับหรือให้ทุกคนนะครับ ก็เลยขออนุญาตถือโอกาสนี้ได้มอบของที่ระลึกเอาเอาขออนุญาตพี่หลังก่อนนะครับ
พี่หลังนะคะ
แล้วแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
พี่โตให้น้องพี่โตละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด
ค่ะค่ะ
เป็นตัวแทนที่ชาติชายมอบให้เลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวแป๊บ เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตมอบให้พี่ชัยมาศนะครับสิ่งแรกนะครับเมื่อท่านเป็นนายพลแล้วเป็นพลตรีชัยมาศแก้วใสหวนนะครับขออนุญาตมอบเครื่องหมายยศ
อันนี้ของเพื่อน
อ่านี่ของเพื่อนๆเรามอบให้พี่มาศเช่นกันครับ
ครับผม
ทุกท่านครับ เจอกันบ้างไม่เจอบ้างอะไรเงี้ย ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานมีภารกิจอะไรต่างก็หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาส เกษียณแล้วจะได้มาเจอกันบ่อยๆก็ดีนะครับ สิ่งที่ผ่านมาเพื่อนๆให้เกียรติ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติมาตลอดและเป็นมิตร ดีๆตลอดมาครับผม
เพราะว่าผมรักเพื่อนทุกคนนะ มีอะไรก็เรียกผมได้ที่ผมว่างนะ อย่าอย่าเอ่ยปากนะเอ่ยปากผมว่างผมไปได้ตลอด ยินยินดีมากนะผมเหมือนพี่มาศนะพูดไม่เก่ง
อย่าร้องอย่าร้องเนี่ย
ทำได้อย่างเดียว ไอ้ร้องไห้คงไม่ร้อง
เอาเลยร้องเพลงก็ได้
ครับผมรับราชการมาก็ทั้งหมดเนี่ยก็สี่สิบสองปีที่ทำให้หลวงก็หมดครับสัญญาจ้างไม่มีแล้ว
แก่
ก็ขออนุญาตออกจากหลวงใช่ไหมตอนนี้ก็มาทำให้ให้กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยอยู่ได้ คิดว่างานรุ่นเนี่ยจะจัดต่อไปก็ก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะจะจะดึงเพื่อนๆพยายามช่วยๆกันนะ คือคือเลยอยากอยู่กับเพื่อนอยู่ อย่างพี่มาศเห็นไหมพี่มาศเขาก็เลือกงานนี้เป็นงานอันดับหนึ่ง ผมก็เลือกงานนี้เป็นงานอันดับหนึ่ง ผมก็มีงานของของผมแต่ผมไม่ไปเหมือนกันเพราะผมรักเพื่อนครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะและเราก็ยังมีพี่ชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งซึ่งติดภารกิจของลูกสาว
กับ เพื่อมา ดู เอาเดือดทอง ถ้าชีวิตก็ชื่นชมโลกไว้ได้เพียงสิบห้าปี และได้ลิ้นชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ถ้ามีชายเป็นร้อยเป็นพันก็กล้ำกลืนและอดทน พอเก็บเงินพอเก็บเงินส่งล้านไถ่ถอนตัวเอง
เจอกันอยู่ทุกวัน สักคำยังไม่ยอมทักทายดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร ซื่อตรง คิดไป ห่วงและพะวง คนอื่นคง รักเธอจริงเชื่อฉันแล้วไม่เชื่อใคร ฉันนี่ห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดคิดฟังจะเปลี่ยนใจ ถ้านี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว ไม่มั่นคง แล้วใคร ซื่อตรง คิดไปห่วงและพะวง คนอื่น ฟังไว้แอนฟังไว้นะถ้าชอบชอบมาคนเดียว
ฉันละห่วงใย รักแท้และแน่จริง เธอคิด ชอบใครชอบกับใครชอบได้แต่ฉัน คนเดียว ลูกของเยอะว่ะ
อ้าวชั่วคราวไม่มีผ้าห่มนะมึง
เปียกเปียกเปียก
เรียบร้อย
ราคาคืนมีผ้าห่ม